เอาล่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map ของ A One Piece Game นั่นเองสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวผลปีศาจฟินิกซ์ ซึ่งเป็นผลที่เปลี่ยนแปลงใหม่ แต่ตอนนี้ ไม่ได้จะมารีวิวผลปีศาจ ในเวอร์ชันแรกอุ้ยตกน้ำ <laughs> ผมจะมารีวิวผลปีศาจในเวอร์ชั่นของ เวอร์ชันที่2อะนะ แน่ซึ่งเวอร์ชันที่2นี้ก็จะมี skill ในการยิงปิ้วนี่ไง <laughs> แล้วก็ skill ที่2ก็จะมี skill E นี่มันจะทำการ สร้างเสาวายุเพลิงพร้อมกับกางปีกไปด้วย ซึ่งมันดูสวยหรูและดูแพงมากนี่อันนี้ skill แรกยิงเหมือนเป็นสร้างพลังไฟออกมาจากฝ่ามือแล้วก็ ปล่อยออกไปใส่คู่ต่อสู้ อันนี้ก็เสาเพลิง มันดูสวยมากเลยผมชอบไอ้เสาเพลิงนี่มากแต่เขาบอกว่ามัน ค่อนข้างที่จะอุ้ยกระโดดลงไปทำไมเนี่ย ค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์ แล้วก็ skill ติดตัวนี่ skill heal เมื่อเราตกน้ำหรือได้รับ damage มันก็จะมีออร่าไฟขึ้นมาเพื่อที่จะ heal ให้เรา ได้แรงกว่าเดิมปกติมันก็จะ heal อยู่แต่ถ้ามีผลเนี่ยมันจะ heal ให้เรา ได้ดีกว่าเดิมส่วน skill ที่3 skill R นี่ skill heal นี่เดี๋ยวผมจะลองตกน้ำให้ดูมันก็จะ heal แรงขึ้น นิดหน่อยไม่นิดหน่อยหรอกเยอะอยู่ แล้วก็ skill ที่4 skill F นี่จะกางปีกออกมาเป็นร่างครึ่งฟีนิกซ์ ซึ่งมันก็ดูสวยนะปีกมัน ส่วน skill สุดท้าย skill T ป้าบมันก็จะแปลงร่างออกมาเป็นฟีนิกซ์ร่างสมบูรณ์แบบ มันดูข้างหน้าไงเนี่ย <laughs> ทำไมมันดูไม่ได้จะดูหน้ามันใส่แว่นซะหน่อย มันดูไม่ได้อะช่างมันเถอะ เอาล่ะส่วนวิธีการที่จะได้ผลฟีนิกซ์นี่มา กลับร่างเดิมสิ กลับร่างเดิมก่อน มัน ไม่กลับร่างเดิม โอเค ส่วนวิธีการที่จะได้มา อย่างแรกเลยเราจะต้องมีผลฟีนิกซ์ซะก่อนซึ่งผลฟีนิกซ์ก็จะมีรูปร่าง แบบนี้ สีฟ้ากับสีแดง มันจะเป็น ไฟที่ แรงกว่าสีแดงนะ นี่ ส่วนการที่จะสามารถอัพมันได้เราจะต้องกินมันเข้าไปก่อน แล้วก็ทำการอัพด้วยม้วนคัมภีร์วิเศษนี่ เรากดไปปุ๊บมันก็จะมีออร่าขึ้นมา แล้วผลฟีนิกซ์ของเราก็จะเปลี่ยนไปแต่ตอนนี้ผมกินเข้าไปแล้วนะผมใช้มันไปแล้ว มันก็เลยไม่แสดงผลอะไร ส่วนเกาะที่จะได้นะเหรอเกาะที่เราจะไปหาม้วนคัมภีร์นี้ได้ ก็จะอยู่น่าจะฝั่งนู้นโอเคเดี๋ยวผมจะพาบินไปดูนู่นไงมันขึ้นมาละ เอาละไป แปลงร่างเป็นครึ่งฟีนิกซ์นี่ไง เราจะไปลองใช้ skill กับบอสกันดูซิว่าเราจะสามารถปราบมันได้หรือเปล่า <laughs> วิธีปราบของคนอื่นก็จะ มีการยืนอยู่บนภูเขานี้ เนี่ยแล้วเราก็ใช้ skill ที่ เป็น skill ที่สามารถ ปล่อยระยะไกลได้ ปิ้วใส่มันไปเรื่อยๆ สลับกับดาบก็ได้แต่ดาบผมเปลี่ยนแล้วไง ผมไม่ได้ใช้ดาบเนี้ย ไม่ได้ใช้ดาบของโซโลแล้ว มันก็เลยเป็นแบบนี้ ดังนั้นเราก็ต้องยิงไปเรื่อยๆเนี่ย skill F อ้าวไม่ใช่ <laughs> มันไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าเรามีอันนี้เราก็จะสามารถเนี่ยยิงได้สบายเลยแต่เลือดต้องเยอะหน่อยเพราะว่าเราจะโดน damage จาก skill ของมันซะหน่อย เนี่ย ปล่อยพลังใส่มัน ถ้าเราโดน damage จากมันก็อู้แรงอยู่นะ แค่2 ที 3 ทีก็ ลดไปเยอะละ E Q ดูซิว่าผมจะปราบมันได้ไหมเลือด up พอดี Q มันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่า มันใช้ skill รัวๆไม่ได้ปกติเราจะกด skill R skill F แล้วก็ skill Q ใน การที่จะ burst damage มันได้ แบบรัวๆแต่ตอนนี้เราจะต้องมารอ skill ให้มันรี skill มันก็รีไวอยู่ แต่มันยังไม่ไวพอที่เราจะใช้ skill ได้ตลอด skill R นี่ไงมันจะ heal ได้ ปราบมัน เวลาที่ คัมภีร์จะออกมาเราจะพอเราฆ่ามันได้เราจะไปเกิดใหม่ นั่นคือ เราได้ม้วนคัมภีร์มาแล้ว ผมพลาดไปตั้งหลายรอบเนี่ยผมนึกว่า มันจะเปลี่ยน ไอ้ผลปีศาจให้ผมเลย แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราจะได้ม้วนคัมภีร์มาก็คือเราต้อง กินผลปีศาจนี้แล้วมาโจมตีมันนะถ้าเรา กินผลปีศาจอื่นแล้วมาโจมตีมันเราก็จะไม่ได้ นานจังเลยจนกว่ามันจะตาย stat ผมไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่มีแต่ stat เลือด ผม up stat เลือดไปเยอะ แต่ stat อย่างอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะไก่กาอาราเล่ซะหน่อย <laughs> stat น้อยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูขอฆ่ามันให้ได้ก่อน นานอย่างเลยจนกว่าจะตายเนี่ย เมื่อไหร่จะตายทีเหลือเลือดเท่าไหร่โอ้อีกนิดนึง เนี่ยผมกดรัวๆนะแต่มันไม่ขึ้น เพราะ skill มันรีอยู่ มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่ถ้าเรามี3 skill เราก็จะ ต่อเนื่องมาก skill R ก็ มันฮิวแรงอยู่แต่มัน ค่อนข้างที่จะช้าดูดิผมใช้ 2-3 skill ไปแล้วนี่ได้ละ ตอนนี้พอเราตายฆ่ามันตายปุ๊บเราก็จะมาเกิดใหม่ตรงนี้ถ้าเกิดเราได้ม้วนคัมภีร์นะ แล้วเราก็จะใช้ม้วนคัมภีร์ปุ๊บมันก็จะได้โอเค แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับการรีวิวก็มีไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ดูซิว่าผมจะรีวิวผลอะไร เจอกันใหม่บาย